สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับสู่คอนเทนต์ Yu-Gi-Oh! และวันนี้เราจะมาพูดถึง 5 ฉากเข้าสู่ด้านมืดในซีรีส์นี้กันนะฮะ ก็ใน Yu-Gi-Oh! เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไอฉากที่ตัวละครดีๆเนี่ยมันเข้าสู่ด้านมืดก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะ วันนี้เราจะลองหยิบตัวอย่างมาสัก 5 คนกันแล้วกันว่ามีใครบ้างที่ผมชอบที่แบบเข้าสู่ด้านมืดแล้วมันดูเบียวๆดี โอเค ผมก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะฮะว่าเนื้อหาต่อไปนี้อาจจะมีการ spoil เล็กน้อยนะ ถ้าหากว่าไม่ซีเรียสในเรื่องนี้ก็ไปรับฟังกันเลยดีกว่า เอาฉากแรกไปเลยฮะ นั่นก็คือฉากที่อาเทมนะฮะใช้เขตอาคมแห่ง Orichalcos เป็นตอนที่อาเทมเนี่ยได้เจอกับลาฟาเอลนะฮะ แล้วก็ลาฟาเอลเนี่ยได้วางเล่เลย ด้วยการใช้การ์ด Exchange นะฮะ ก็คือแลกเปลี่ยนการ์ดบนมือ ซึ่งลาฟาเอลเนี่ยจงใจนะฮะมอบเขตอาคม Orichalcos ให้เพื่อที่จะบีบให้อาเทมเนี่ยใช้มันเพื่อขจัดพลังของทีไมอัสออกไป ซึ่งตอนแรกเนี่ยยูกิก็เตือนเลยว่าคู่หูมึงอย่าใช้นะ อาเทมก็บอกไม่ต้องห่วงหรอกคู่หูกูไม่ใช้หรอก แต่พอไปไปมาๆเนี่ยสถานการณ์มันกดดันไงก็เลยแบบอยากจะใช้ซะเหลือเกิน คือเอาจริงๆนะ ถ้าหากว่าไม่ใช้มันเนี่ยต่อให้จะแพ้แมตช์นี้ไปมันไม่ได้เสียอะไรเลยนะฮะ ก็คือนอกจากเสียหน้าบ้างแล้วเนี่ยก็อย่างอื่นไม่เสียอะไรเลยใช่ไหมแต่อาเทมเนี่ยมันรั้นไงไม่อยากจะเสียหน้า ก็เลยแบบอุตส่าห์ได้ของใหม่มาแล้วก็เลยอยากจะลองใช้ดูบ้าง ยูกินี่ก็คือแบบรีบเข้ามากอดแขนเลยบอกว่ามึงไหนสัญญากับกูมึงจะไม่ใช้ไง มึงหยุดเลยนะ แต่ว่าอาเทมไม่สนนะก็เลยสลัดออกแล้วก็ใช้ฮะแบบไม่สนห่าสนเหวอะไรทั้งนั้นทำให้อาเทมเนี่ยก็คือเข้าสู่ด้านมืดใช้ monster เนี่ยก็คือเป็นกระสุนเพื่อใช้ในการยิง ride ตรงๆ จากเครื่องยิงฐานเต่าใส่ลาฟาเอลนะฮะ คือยิงลงอ่ะแม้แต่ไอ้ Black Magician Girl จะทำสีหน้าน่าสงสารเนี่ยก็คือยังจะยิงลง คือนายทำลงไปได้ยังไง ในขณะที่ลาฟาเอลเนี่ยก็คือเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังของ deck ตัวเองมาก คือรัก monster นะฮะแบบจนไม่อยากที่จะให้มีตัวไหนเนี่ยยอมลงสุสานด้วยซ้ำและในที่สุดนะฮะไอ้ลาฟาเอลเนี่ยก็สามารถเรียก Guardian Air Toss ออกมา แล้วก็ดึงพลังจาก monster ในสุสานของอาเทมมาเพิ่มให้นะฮะ แต่ที่ผมชอบเลยก็คือไอ้พวกเนี้ยออกมายืนจ้องอาเทมแบบจ้องเขม็งเลย ด้วยสีหน้าที่แบบผิดหวังในตัวมึงสุดๆ เอาพวกกูมาเป็นกระสุนอย่างเงี้ยนะอาเทมเนี่ยก็คืออายสายตาฮะจนต้องบอกว่าอย่ามามองนะ และก็เลยทำให้อาเทมนั้นโดน Guardian Air Toss เนี่ยเล่นงานไปอย่างหมดรูป แถมคนที่ต้องมาเสียสละโดนเอาวิญญาณไปแทนก็คือยูกิอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นบทที่ช่วงขาลงของอาเทมจริงๆฮะ แต่ก็นั่นแหละก็คือในอนิเมะที่ผ่านมาเนี่ยมันเทพตลอดไง มันก็ต้องมีแพ้แบบหมดรูปแล้วก็ช่วงตกต่ำบ้างไม่งั้นมันจะดูไม่สมจริง โอเค รายที่ 2 ฉากที่เลียวนะฮะได้กลายเป็นเฮลไคเซอร์เลียว หลังจากที่เลียวนะฮะได้แพ้ให้กับเอโดะแบบยับๆเลย ก็เลยทำให้เลียวนั้นเสียเส้นนะก็คือหลังจากนั้นแข่งโปรลีกกี่ทีก็คือแพ้ แพ้จนตกไปอยู่ Minor League นะฮะ และแม้แต่ตอนตกไปอยู่ Minor League แล้วเขาก็ยังแพ้ยับ10ตาติดเหมือนเดิมเลย เรียกได้ว่าเป็นขาลงสุดๆ แม้แต่สปอนเซอร์ก็ยังเลิกจ้างนะฮะ เลียวที่แบบเหนื่อยใจเนี่ยก็เลยไปอาบน้ำแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอากาศมันหนาวก็เลยเลิกอาบก็คือปล่อยเนื้อตัวมอมแมมแม่งเลย พอเดินออกมาก็ได้เจอกับโปรโมเตอร์ลึกลับที่ชื่อว่ามังกี้นะฮะ ซึ่งมังกี้เนี่ยก็จะชวนให้เลียวเนี่ยไปเล่นการ์ดเถื่อนใต้ดิน ซึ่งเลียวในตอนนั้นคือกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยแบบลองไปเล่นๆดูหน่อยก็ได้ พอเข้าไปลองเล่นดูฮะก็จะแพ้อีกแล้ว <laughs> คือแบบร้องโวยวายว่ากูไม่อยากแพ้ ด้วยการดิ้นรนสุดขีดแล้วก็ทิ้งการนับถืออีกฝ่ายไปจนสิ้นทำให้เลียวเนี่ยกลับมาพลิกชนะด้วย Chimera Tech Over Dragon นะฮะ และนับจากนั้นเป็นต้นมาสถิติแพ้ของเรียวเนี่ยก็คือหยุดลงเลย พลิกกลับมาชนะรัวๆ เปลี่ยนฉายาเป็นเฮลไคเซอร์เลียวนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะว่าไป duel ใต้ดินนะฮะ แต่เพราะว่าไม่อาบน้ำจนเสื้อผ้าเนี่ยก็คือดำปี๋เลย จริงๆเนี่ยก็คือเสื้อมันเป็นสีขาวนะ แต่เพราะว่าเนื้อตัวสกปรกไงเสื้อมันก็เลยเป็นสีดำไม่ซักผ้าไม่อาบน้ำเรียวได้ค้นพบความเก่งแล้วว่าคนจริงเนี่ยเขาไม่อาบน้ำกันนะฮะ แต่ความเบียวของเรียวเนี่ยก็ยังไม่หยุดนะ ด้วยการไปตบผอ.ซาเมจิมะเพื่อเอา deck ไซเบอร์ดาร์กออกมา คือจะดำแค่เสื้อไม่ได้ละต้องดำทั้ง deck ด้วยต้องเล่น deck สาย dark นะ แล้วก็เอาการ์ดเนี่ยออกมาปาเล่นมาเป็น barrier ให้กับ Power Wall คือคุณมึงเนี่ยส่งการ์ดลงสุสานเฉยๆก็ได้ไหม แต่ว่ากลัวมันไม่เท่ก็เลยเอามาโยนเล่นโชว์ คือการ์ดเนี่ยไม่เป็นรอยแบบของลาฟาเอลเนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้วก็คือบอกให้รู้เลยนะว่าการ์ดของลาฟาเอลเนี่ยก็คือเยินมากเพราะว่าไม่ใส่ sleeve โชคดีที่ความเบียวของเรียวเนี่ยมันต้องจบลงเพราะว่าไอ้ใช้ deck ไซเบอร์ดาร์กมากจนเกินไป แล้วก็ร่างกายอ่อนแอนะฮะก็เลยมอบ deck นี้ให้กับโชให้โชเนี่ยเอาไปใช้แทน แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่พร้อม deck ใหม่ในอนาคต แต่ว่าภาคนี้มันจบลงก่อนไง เราก็เลยไม่รู้ว่าถ้าหากว่าเขาจะ comeback เนี่ยเขาจะกลับมาด้วย deck อะไร โอเคนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นลายที่ 3 ฉากจูไดกลายเป็นฮาโอจูไดเป็นตอนที่พวกจูไดนั้นนะฮะจะเข้าไปช่วยโยฮันสุดรักกลับมา ก็คือจูไดเนี่ยเป็นห่วงโยฮันมาก เพื่อนปรามอะไรก็ไม่ฟังเลย แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปซวยยกแก๊ง เริ่มจากเพื่อนๆเนี่ยโดนฝังลูกแก้วความเศร้ากังขาทรมานโกรธแล้วก็เกลียดชังเข้าไปในตัวนะฮะ ก็เลยทำให้เหล่าสหายที่ถูกฝังเนี่ยก็คือรังเกียจจูไดมากแล้วก็โทษจูไดจนเกิดความร้าวฉานแล้วก็เกือบทุกคนนะฮะยกเว้นโชเนี่ยโดนจับไปบูชายันเพื่อสร้างการ์ด super fusion กันหมดเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้เทพ GG Easy ของเราเนี่ยเข้าสู่ด้านมืดนะฮะแล้วก็กลายเป็นฮาโอจูไดทำให้จิมส์แล้วก็โอไบรอันเนี่ยต้องไปต่อสู้เพื่อเรียกสติกลับมา แต่ว่าจิมส์เนี่ยก็คือสู้ไม่ไหวฮะตะโกนก่อนตายว่าไอ้เฮียโอ้ผมพูดผิดจูได แล้วก็ทำให้จิมส์เนี่ยฝากแร่ Orichalcum เนี่ยไปให้โอไบรอันสู้ต่อนะฮะแล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงโอไบรอันมันต่อจากนี้ไปตั้งหากนายต้องชนะแน่ละโอไบรอันนี่ก็คือกำแร่ Orichalcum ขึ้นมาเลยนะและเสียงของจิมส์ก็บอกว่าสู้สิไอ้เสือ deck Volcanic ของมึงเนี่ยตอด ride มันแป๊บๆก็ชนะแล้วโอไบรอันนี่ถึงกับยืนขึ้นเลย แต่พอมองจูไดดีๆเนี่ยทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นจังวะ ตัวใหญ่เกินจนโอไบรอันเนี่ยถึงกับหลอนแล้วก็คือวิ่งหนีตายเลย แถมมีวิ่งล้มด้วยนะ คือรีบมาก ประเด็นก็คือเพื่อนขอให้สู้เนี่ยวิ่งหนีฮะ แต่พอมาเจอหญิงเนี่ยบอกให้กลับไปสู้ ชักจะเริ่มเปลี่ยนใจละไอสัตว์จิมส์นี่ไม่ได้กล่าวไว้ แต่มันผมเนี่ยแหละที่บอก และพอเรียกกำลังใจกลับมาได้นะก็เลยทำให้โอไบรอันเนี่ยกลับไปตบฮาโอจูไดจนผลออกมาคือเสมอฮะ ที่เสมอได้ก็เพราะว่าไอ้ Volcanic Counter สะท้อน damage กลับไปก็เลยตีเสมอได้ แล้วก็สามารถช่วยจูไดกลับออกมาได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกกับที่ว่าโอไบรอันเนี่ยก็เลยตายตามจิมส์ไปแบบช่วยไม่ได้เลย โอเค ทีนี้ก็จะมาสู่รายที่ 4 ฉากยูมะกลายเป็นดาร์คเซอัลก็คือมันเป็นตอนที่ยูมะเนี่ยโดนเวกเตอร์หลอกให้ใช้การ์ด Rank Up Magic Limited Barian Force จนทำให้การดวลย่ำแย่นะฮะ นั่นเลยทำให้อัสทรัลเนี่ยเริ่มไม่ไว้ใจในตัวยูมะและเพราะว่าทำอะไรเนี่ยไม่เคยบอกกล่าวกันเลย ไปเอาการ์ดคนอื่นมาใส่ไว้ใน deck เนี่ยก็อุบกันไว้นะ และนั่นก็เลยทำให้ตอนที่จะรวมร่างโดยการใช้ร่างเซอัลเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ซ้ำร้ายนะฮะไอความไม่ไว้ใจนะมันแผ่ขยายจนกินอัสตอเข้าไปสู่ด้านมืด แล้วก็จับยูมะเนี่ยมาทำการดาร์กเซอัลซึ่งไอ้ดาร์กเซอัลเนี่ยมันก็เล่นการ์ดแบบคนเมาเขาเล่นกันนะ คือจะตีอย่างเดียว ตีแบบไม่สนหาสนเหวอะไรเลย ต่อให้พลังโจมตีของอีกฝ่ายเนี่ยจะเหนือกว่ากูก็จะตีตลอดนะ โชคดีที่พวกยูมะแล้วก็อาสทรเนี่ยก็คือคืนสติทัน ไม่งั้นก็คือ life point เนี่ยจะหมดก่อน พอ 2 คนเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้ก็เลยรวมร่างกันใหม่นะฮะ แล้วก็กลายเป็นเซอัลขั้นที่ 2 แล้วก็เข้าสู่ฉากในตำนานเลย เพราะว่าเขียนการ์ดใหม่ขึ้นมาเองดื้อๆทำเอาเวกเตอร์นี่คือแบบโอ้โหกูว่ากูโกงแล้วนะ พวกมึงนี่โกงกว่ากูอีก ที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ duel เนี่ยมันมีแต่พวกจั่วเทพพลิกเกมใช่ไหมฮะ แต่ไอ้เฮียนี่คือจั่วอะไรก็ได้แหละแต่กูเขียนการ์ดใหม่กันแล้วกัน และนั่นก็เลยทำให้โฮปเนี่ยกลายเป็นโฮป victory แล้วก็สามารถกระทืบเวกเตอร์จนชนะไปได้ โอเค ฉากที่ 5 เป็นฉากสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะฮะ และนั่นก็คือฉากที่ยูยะกลายเป็น Zarc มันเป็นตอนที่ยูโชเนี่ยแพ้ให้กับยูรินะฮะ แล้วก็โดนจับทำเป็นการ์ดต่อหน้ายูยะไป พอเห็นคนเป็นพ่อตัวเองโดนแปลงเป็นการ์ดเนี่ยยูยะก็เลยคลั่งแล้วก็เข้าต่อสู้ ซึ่งที่จริงแล้วนะฮะยูยะเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่จะกลายเป็น Zarc ให้ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแหละฮะ แต่ที่ยังประคองสติไว้ได้ก็เพราะว่าไอ้การ์ดสมายเวิลด์ที่เป็นเหมือนกับตัวแทนของยูโชเนี่ยคอยเฝ้าดูอยู่นะก็เลยทำให้แบบเหมือนมีพ่ออยู่ใกล้ๆยูยะก็เลยต้านทานการสั่นพ้องของเหล่ามังกรไว้ได้ แต่ยูริเนี่ยมันก็กดดันยูยะมากเลย จนจำเป็นต้องใช้การ์ดสมายเวิลด์เป็น cost ในการเอาตัวรอดจากการโจมตีนะฮะ เท่านั้นแหละพอเสียการ์ดสมายเวิลด์ไปแล้วก็เหมือนกับว่าเสียตัวแทนพ่อไปทำให้ยูยะเนี่ยเริ่มสติแตกเลยเพื่อนๆก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งเริ่มคิดมากไอ้การ์ดสมายเวิลด์นั่นน่ะถ้าอยากได้เดี๋ยวจบศึกนี้พวกกูซื้อให้ใหม่10ใบเลย แต่ตอนนี้ตั้งสติชนะให้ได้ก่อนยูยะก็เลยบอกโอเคเอาให้ชนะก่อนให้ได้ใช่ไหมและ duel ต่อนะฮะจนสามารถชนะยูริไปได้ แต่ในจังหวะสุดท้ายที่ไม่ควรนะฮะยูยะหันหน้ากลับมาด้วยสีหน้าที่แบบโอ้โหมึงโดนความมืดครอบงำโดยสมบูรณ์ไปแล้วแล้วก็กลายเป็น Zarc ในที่สุดซึ่งถือว่าไม่บ่อยมากนะฮะที่ในซีรีส์นี้ตัวเอกเนี่ยจะกลายเป็นบอสใหญ่ซะเองในเรื่องแถมแม่งเก่งแล้วก็โกงมากจนตัวละครตัวอื่นในเรื่องช่วยกันลุมเนี่ยยังเอาไม่ลงเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องให้เมียเนี่ยมาสั่งสอนนะฮะโดยให้เมียเนี่ย burst ไปดอกหนึ่งแรงๆแบบจุกเลยแต่ยูยะก็ยังไม่ได้สตินะฮะก็เลยทำให้ยูสึเนี่ยต้องออกมาช่วยกล่อมว่ามึงกลับมาเหอะทางบ้านให้อภัยแล้วแต่ Zarc ก็มันก็ใจแข็งไงจนยูยะเนี่ยออกมาลำบากนะก็เลยทำให้ยูสึเนี่ยบอกว่าโอเคงั้นกูจะใช้เวอร์ชั่นถอดเสื้อก็ได้แบบเปลือยเลยถ้าหากว่าอยากจะได้เวอร์ชั่นไม่แสบตาก็รีบๆกลับบ้านซะและเลจิก็บอกว่าเอาสร้อยมึงคืนไปด้วยก็เลยทำให้ยูยะเนี่ยรีบโยนเกมเลยเพราะว่าอยากจะรีบแพ้อยากรีบกลับบ้านไปดูเมียเวอร์ชันไม่แสบตาโอ้ Zarc เลยบอกไอ้เหี้ยนี่มึงติดหญิงนี่ว่ะยูยะก็เลยบอกว่าแล้วจะทำไมก็เลยขอให้เมียตัวเองรีบๆ bomb ตัวเองให้ตายหาไปซะจะได้จบๆแล้วก็เรียกได้ว่าเก่งกับทุกคนยกเว้นเมียก็คือแพ้เมียฮะ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ 5 ฉากเข้าสู่ด้านมืดของเหล่าตัวละครในยูกิโอในวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ